สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับพี่ กลับมาพบกับขำพ่องตายในตอนที่2นะ ก็เป็นคลิปใน YouTube เหมือนเดิมนั่นแหละ ที่จะมาหาดูสิว่ามันหัวเราะ <laughs> ขนาดไหนดูเลย
Yee.
ยี่
Yee.
ยี่ ไปคลิปต่อไปดีกว่า Color Red สีแดง มันมีสีน้ำเงินมาได้ไงวะเนี่ย เอาใหม่ดิมึงพิมพ์สีอะไรเมื่อกี้เนี่ยมึงพิมพ์สีแดงไหมเหรอ แล้วมันเป็นสีน้ำเงินได้ไงวะ <laughs> ในกูพิมพ์บ้างดิ ใน Google เนี่ย Color Red อะไหนพิมพ์ดิ แล้วมันสีน้ำเงินอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย โคตรมั่วเลย Google ในควายเอ้ย มึงลวนแล้วระบบมึงอะเขาพิมพ์สีแดงมึงหาสีน้ำเงินให้กูทำไม
Details for back to school. Denim, haircut, backpacks, backpacks, come get your backpack.
Boots and pants and boots and pants.
New shoes.
Get yourself an outfit.
Denim.
อะไรวะ อันไหนลองมั้งดิ
Details for back to school. Denim, haircut, backpacks, backpacks, come get your backpack.
Boots and pants.
Oh my god ตลกมากๆเลย ไปคลิปต่อไป
Tomara que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela.
เนี่ย เอาอีกที
Tomara que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela.
ทำไมมันต้องล้มแบบสโลว์วะ มันทำไมมันล้มเหมือนสโลว์อะไรขนาดนั้นนะฮะมันเวอร์เกินล้มแบบเนี้ย ดูยังไงก็ acting คนเนี้ย acting อยู่แล้วแหละไม่มีใครขำหรอกมึงเชื่อกูดิ ป้า
Tomara que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela.
ดูการล้มเห็นไหมล้มเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาแขนไปรองรับเนี่ย acting เนี่ย acting เลยมึงเชื่อกูป่ะ อ่ะดูอีกที
Júlia seja muito feliz com a escolha dela.
เนี่ย โอ้โหโคตร acting เลย เดี๋ยวไปทำให้ดูก็ได้ ไปคลิปต่อไปดีกว่า
How it feels to chew 5 gum. New 5 gum. Stimulate your senses.
ฮะอะไรวะอีกที
How it feels to chew 5 gum.
นี้ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะสำหรับใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามมาด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> acting ดีแล้วกัน
Yes, I know, no, no, no 僕らは永遠なんていらない。最高の今がある。 Oh, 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 oh.